มาต่อกันที่ EP 3 ค่ะ กดติดตามช่างน้องดรีมไว้ได้เลย จะไม่พลาดเทคนิคการทำสี คัลเลอร์บาร์ดัดดิจิตอล ยืดโคนดัดปลายแน่เสียงเธอนี่เนาะ
นอ
เป็นการทำสีเทคนิคใหม่
น
ยืดดัดแบบเทคนิคใหม่ๆค่ะ ก็แน่นอนค่ะ น้องดรีมเป็น ช่างใหม่หน้าใหม่ที่ไม่พลาดกับความรู้ใหม่ๆ เรียนรู้อะไรแล้วเอามาทำกับตัวเอง เก็ตแล้วเอามาบอกต่อกับพี่ๆช่างค่ะ มาหลายๆคนจะเห็นว่าลงสียังไม่ทันได้เสร็จเลยใช่ไหมคะ ลงสีนานมาก ไม่เสร็จสักที ทำไมนานจังเลย เป็นบางคนนี่คือแบบ ขี้เกียจไปแล้วถูกไหมโอ้นวดนานขนาดนี้ฉันลงให้ลูกค้า แล้วก็ให้ลูกค้านั่งอยู่ที่เก้าอี้ ส่วนตัวช่างเนี่ยไปนั่ง ขาไขว่ห้างรอเวลาครบดีกว่า ยืนนวดนั่งนวดนานๆก็เมื่อยใช่ไหมคะมานวดสีกันต่อเลยค่ะ
อย่าเพิ่งเมื่อยไปก่อนค่ะ เรา
ก็ นานแต่คุ้มค่านะ ช่างน้องดรีมบอกเลย หัวนี้เนี่ยไม่ฟอกไม่ปรับระดับ เราได้อยู่ที่ หน้าช่างเป็นไงคะ ได้เห็นหน้าช่างแล้วที่นวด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 อยู่เนี่ย ไม่ให้เห็นหน้าสักที ให้เห็นหน้ากันแล้วทีนี้ค่ะ 1ใบม่วง 1ใบเทาค่ะ เคสนี้ แล้วก็เซตผลิตภัณฑ์ไปดูแลเส้นผมด้วยตัวเองที่บ้าน มีคนบอกว่าช่างหน้าบูด ยิ้มนิดนึง อะไรประมาณนี้เนาะ นวดนวดไปค่ะ ถ้าตรงไหนที่มีสีทองทอง สีส้มๆแดงๆอยู่แสดงว่าเม็ดสียังไม่ได้ไปเปลี่ยนที่เส้นผม สียังไม่ได้ไป ทำให้ ล้างประกายสีแดงส้ม สียังไม่ติด ยังไม่ซึมเข้าสู่เส้นผมได้ดี ก็นวดต่อไปค่ะ นวด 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 ต่ำๆประมาณ 30-40 นาที พอดีว่าเคสเนี้ยลูกค้าไม่ค่อยแสบหนังศีรษะ ก็มีคนบอกช่างน้องดรีมว่าลายตาลายตา ก็เลยกอให้แบบช้านิดนึงนะคะ เร็วไม่ได้เนาะ ก็จะเป็นการทำงานแบบละเอียดมาก ให้ดูทุกขั้นตอน น้อยมากที่จะตัดทิ้งค่ะ อันไหนที่เป็นเทคนิคเราไม่ตัดทิ้งนะ ให้อยู่ในนี้เลย ใครดูคนนั้นก็ได้ คนไหนไม่ดูก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่การทำงานเราก็จะทำอยู่แบบเดิม เราไม่ได้พัฒนาไปมากกว่าเดิม ไม่ได้เพิ่มเทคนิคใหม่ๆให้กับทางร้านของเรานี่สีเริ่มมาแล้วค่ะพี่ๆค่ะ
สีมาแล้วเราก็นวดไปเรื่อยๆ
นวดไปก่อน นวด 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 ถ้าลูกค้าแสบเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย เราค่อยแบบล้างให้ลูกค้าแล้วก็ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น แต่เคสเนี้ยลูกค้าไม่แสบมาก เพราะเราก็มีตัวลดการระคายเคืองใส่มาก่อนหน้านี้ มองดูเส้นผมเหมือนจะเข้มมากถูกต้องไหมคะ แต่จริงๆแล้วน่ะ พอเราล้างสี เรา นำน้ำออกจากเส้นผม เป่าผมแห้งปุ๊บเนี่ย ไม่ได้เข้มดำปีนะคะเพื่อนๆ พี่ๆช่าง เป็นสีออกแบบคาราเมลสวยๆ เป็นน้ำตาลละมุนละมุน คือดูดีดูแพงมาก อ่ะ เนี่ยค่ะ ก็ นวดทุกช่อเลยท้ายทอยเนี่ย ถ้าอ่างเราไม่ใช่อ่างที่ล็อกคอล็อกศีรษะอยู่อะเราสามารถหมุนซ้ายหมุนขวาแล้วก็นวดนวดได้เลยนะ ไม่มีคนช่วยยกคอไม่เป็นไรทำงานคนเดียวได้ค่ะแบบนี้สบายมาก
นี่แหละค่ะคือการ อาบ
น้ำสีค่ะเทไปเลย สีที่เราแบ่งไว้ใน EP 1 หรือ EP 2 นี่แหละค่ะ ที่รูดออกมาแล้วเอาไว้กบเก็บงานนวดตอนจบอะช่างก็เริ่มสั่นๆแล้วค่ะ หิวก็ขอบคุณนะคะ โปรตีนแก้วโปรดกราบขอบพระคุณที่ชงมาให้กันค่ะ ไม่อย่างนั้นนะ ก็คือกว่าจะได้กินต้องเสร็จงานช่างต้องสั่นเป็นลมไปก่อนแน่นอน ช่างน้องดรีมก็นวดไปด้วยแล้วก็กินไปด้วย คือข้าวเช้าก็ยังไม่ได้กินก็หิวแหละ มันก็จะแบบเจ็บอกจุกอกนิดนึง แล้วมันก็ร้อนๆด้วยอะนะน้ำอะเนาะ ก็ทนกินกินให้หมดค่ะ เพื่อความแบบอยู่รอดอะไรประมาณนี้ ทำงานเพลินละเลยสุขภาพไม่ได้นะเพื่อนๆนะ ต้องดูแลตัวเองดูแลสุขภาพกันด้วยอะนวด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 ไปค่ะ สีผมมีผลต่อใบหน้าจริงๆนะ ใครที่บอกว่าสีอะไรก็ได้สีอะไรก็สวยเนี่ยไม่จริงนะ ทำสีออกมาแล้วดูดีดูแพงก็โชคดีไปนะ ทำสีออกมาแล้วดูเป็นสก๊อยไม่ได้นะคะ มันจะดูแบบ เธอทำให้ดูสวยหรูหราดูดีดูมีตัง ก็ได้นะ ดีกว่านะอะไรประมาณนี้ค่ะ น้องตอนเดินเข้ามาก็คือสีเฟดแล้วผมสว่างไง น้องดูแบบ สำหรับเราเราก็ว่ามีความดู ลาวนิดนึง ดูไม่ไฮโซอะไรประมาณนี้ แต่คอยดูตอนจบนะ พี่ๆช่าง ว่าจะปังขนาดไหนนะคะ คอยดูนวดไปเรื่อยๆ ก็จะเร่งสปีดให้เร็วนิดนึง เพราะว่า ทำ ช้าบ้างเร็วบ้างสลับกัน ถ้าช้าหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวพี่ๆจะเหนื่อยกับการดูจะขี้เกียจดูกันเนาะ เราจะก่อให้เร็วขึ้น นวดไปเลยค่ะ สีทุกหยดมีค่า และที่สำคัญเนี่ย ทำไมถึงต้องทำเทคนิค คัลเลอร์บาร์ ทำเทคนิค คัลเลอร์บาร์ เป็นการทำสีที่ มีร้านเดียวในอำเภอ ร้านเดียวในตำบล ร้านเดียวในจังหวัดที่ทำแบบนี้ เราทำไม่เหมือนใคร เราสามารถ ปรับราคาควบคุมราคาได้ด้วยตัวเราเอง ใครจะทำถูกทำไป แต่เราทำงานแพง เพราะผลิตภัณฑ์ที่ใช้ใช้ของดีใช้ของแพง สีเคราตินค่ะ สีมีตัวบำรุงค่ะ ทำจบแล้วเราบำรุงให้อีกค่ะ คือฉ่ำๆค่ะ อยากจะบอกว่า คือมันจึ้งมาก มันจึ้งมาก มันดีต่อใจมากๆ ใครที่ทำสีออกมาแล้ว ผมลูกค้าเสียแห้งกระด้างแข็ง หยาบกร้านเหมือนสาปส่งลูกค้าไปเลย ลูกค้าไม่มาอีกเนี่ย ลองเปลี่ยนดูนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเส้นผมถนอมเส้นผมได้ดี ถ้าใครมาดูในคลิป ดูจนจบนะ จะได้ความรู้ดีมาก ถ้าใครดูไม่จบก็พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆไปนะคะ ช่วงท้ายทอยก็นวดไปเลยค่ะ เมื่อก่อนกลัวมาก เพราะว่าเวลาเราทำเทคนิคคัลเลอร์บาธเนี้ย ลูกค้านอนอะท้ายทอยจะไม่โดนนวดนะคะ จะนวดไม่ถึงอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ไม่เกินความสามารถของช่างน้องดรีมทำจนทำได้ค่ะ ถ้าใครที่เปิดใจเรียนดัดดิจิตอลกับช่างน้องดรีมจะได้เรียนสีเทคนิคคัลเลอร์บาธเทคนิคใหม่ๆไปด้วยกันนะคะ สียืดดัดครบจบที่น้องดรีมจริงๆ กดติดตามไว้เลยค่ะ เป็นร้านเล็กๆในอำเภอเล็กๆ